โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
โจ มีร้านไหนว่างไหม
ไปขี้เกลไปไหม
ฮะ
กำลังจะไปขี้เกลไปไหม
ไม่เอาอ่ะไปเองเหอะขี้อ่ะ มามี
นั่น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 ข้างหน้าน่ะ
มามีมามี
ว่าไง ว่า
มีอะไรเกิดขึ้นไหมตอนหนูไม่อยู่
เยอะแยะเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
เชอรินดอผู้ชายมาให้ของมึงเหรอ
มาเลขอะไร หนู
871 871
เกิดอะไรดึง
เยอะแยะแหละเขาด่ากันที่
หนูเห็นมาไม่มีใช้หนูเอามา
เฮ้ย
หนูไปเอามาจากผู้ชายค่ะ
ระบบโปรเทคแล้วบ้างวะเนี่ย
อะไรนะ
ระบบโปรเทควันที่4 นี่
เกิดสิ
เข้าเข้าเข้า
ไอ้เพื่อน
เอางี้นะเขาด่าว่าไงรู้ไหม
ดู ดูเด้าใช่ไหม
ไซ oversize oversize
ดูเน็ตเพื่อไกลอะไรวะเนี่ย ดูเน็ตใครนี่
เราเจอ 69 69
กลางจอไหนคะ กลางจอไม่รู้อะไรแต่กลางใจอ่ะคือเธอนะว้า กลางจอคืออะไรอ่ะ มีของเต็มเลย
พี่คิดดำ แม่ไม่ยอมคุยด้วยไหนมีเกิดอะไรดึงตอนหนูไม่อยู่อ่ะ
เขาด่าไงตายไอสัตว์เงี้ย
ใครอ่ะใครด่า
หูยเตรียมทางในแก๊งแฟนแกไง
แฟนอะไร
น้องหลอดไง
มา
เขาด่ากันตายไอสัตว์
ด่าแบบนั้นเลยเหรอ
ตายแต่ว่าหลอดห้ามอยู่นะได้ยินอยู่ โกรธไง
ห้ามได้ไหมอ่ะแค่นั้นแหละ
ห้ามได้ก็พอลงหลังจากหลอดพูดขึ้นมา
โอเค
แต่น่าจะเหม็นเหม็นกันด้วยแหละ ปกติ
คนอื่นเหรอ
เพราะแก๊งไงบริบทแก๊ง
เขาเหม็นเยอะไหมเขา ว่ามันเยอะไหมมี
ครับเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละเอลจะบอกได้ไงว่าเออมันก็คอมเมนต์กันน่ะ
อ่าฮะ
ระหว่างแก๊งอะเนาะ เข้าใจใช่ไหม
แต่มันบัฟได้แล้วไง ก็ดีละ
เออก็ไม่อยากไปกลัวไงกลัวไหมล่ะ
เออก็บัฟแม่งกลับเลยนะ
เออ เออไอเกลเอาเลยนะวันนี้
เอา มันบัฟยังไงเดี๋ยวหนูบัฟกลับ
ไม่เราขอคอไฟปกติไงตอนที่เราคอไฟนั่นแหละ
คอ
แล้วเหมือนเขาจะหมด
ไฟ
อันนี้เราไม่ได้คอเขาอะคอมา
แล้วโปรเทคเราไม่หลุดเลยอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ไปคอ เราคอไฟปกติคือชุบเพื่อน อุ้มศพอะไรปกติ
แต่เขาเป็นคนบัฟเนี่ย
ใช่
อุ้ยถ้าเขาบัฟเราอะเรามี protect อะมี เราได้5 ล้านนะ
เราได้ตังค์ด้วยเหรอ
เออเราได้ถ้าเราแจ้งอะเพราะเรามี protect เขาทำอะไรเราไม่ได้แม้แต่บัฟแม้แต่ล้อเราก็ไม่ได้
จริงตั้มมึงไม่รู้เรื่องเหรอวันเนี้ยได้ตังค์ด้วยเหรอ
ใช่ได้ตังค์
เออเหนื่อยจังแต่เราไม่ค่อยอยากแจ้งไง
ไม่มีอันนี้ใช่ไหมเราเลย
มีโอ้ยเยอะแยะ
ถ้ามีก็ต้องก็ได้ตังค์นะแต่หมด cooldown แล้ววันเนี้ยอด
ค่าเยอะๆนะแล้วก็ตามคนชูบอย่างเดียว ได้เหมือนเดิม
ไม่รู้เข้าใครแต่รู้ว่าได้อ่ะ
ตามคนชุบอย่างเดียว
ไม่กูทุบถูกไหม โอเคถูก
วิ่งให้หน่อยพี่ไมเนอร์วิ่งให้หน่อย
ไม่รู้ว่าเข้าใครแต่รู้ว่าเขาโดนปรับแน่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เพื่อนตายเพื่อนตาย
เราชุบใคร
ปิดชุบหน่อยปิดชุบขอร้องขอร้องขอร้อง ไอปิดชุบพี่เทอรี่โฟกัสปิดชุบให้หน่อยให้หนูชุบเอง
มึงปิดชุบหน่อยมึงไล่ปิดชุบหน่อยเขาเหลือจะชุบแล้ว
นิดนิดหน่อยแล้วนิดนิดหน่อยแล้ว
ชุบเพื่อนเยอะๆพี่ชุบเพื่อนเยอะ
ๆโทษนะเห็นป้าซ้ายมือ
ไปเพื่อนเราตายตรงกำแพงเนี่ย
วิ่งให้หน่อย
เขาเหลือแค่4คนเขาเหลือแค่4คนเพื่อน คิดตันเธอวิ่งให้คิดตัน
ชุบตรงมุมเนี้ย
เธอวิ่งซ้าย
กูได้ตั้น
กูคนนึงอยู่กูคนนึง
ตั้นเขาเกิดตั้นเขาเกิดตั้นเขาเกิด
พี่ดู
เนี่ยมาหน่อย
พี่ถีบให้หน่อยนะ
กันไว้กันไว้พี่
มึงเขาอยู่ตรงคนคนนึงเห็นป้าผู้หญิง วิ่งให้เพื่อนหน่อย
วิ่งให้เอส คนเพื่อน
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหนมีดมานี่หน่อย
ออกปะ
เขาเกิดนะ
ไม่ได้นะมาหน่อย
พี่ พูด
ไอ้
เขาเกิด
สองคน
มาเขาชุบตรงนี้ โครนตรงโครน
อ๋อเหี้ยแล้วกูกระเด็นไกลด้วยอ๋อ ภาพไม่ตรง วันเนี้ยครูดาวหมดแล้ว น่าจะแจ้งไม่ได้แล้วทุกคนเวลามันผ่านมาแล้วกี่วันแล้วเพื่อนหนูไม่อยู่ตั้งกี่วัน
อะไรอ่ะ วิ่ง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  โอ้ my god
ฮัลโหล มึงกูตกแมปนะเพื่อนปล่อยศพอ่ะมันตกแมป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเล่นคนเดียว
คิด
มาชุบเพื่อน
เรายังโดนยังเฮต่อไปอ่ะเราจะโดนยังเฮก็โดน ก็ไม่ได้อะไร ซีเรียสทำไมตายก็เกิดใหม่หมอก็ชุบ
หมาอยู่ปะ
เก็บได้แล้ว
หมาอยู่ไหมหมาอยู่ไหม
เอ้ารู้งี้ไม่กินข้าวก็ดีเขาให้ อาหารอะไรเต็มโอ้ยใหญ่เดียว
รีบไปคุมร้านหญิงก่อนก็ได้